เป้าหมายคนละอย่างนะครับจันทบุรีในชุดเหลืองก็จะบุกจากขวาไปซ้ายขณะที่มหาสารคามครับวันนี้มาในชุด เสื้อสี กรรมท่านะครับ ตอนนี้จะลุ้นได้ไหมประตู ให้มาครับพงษ์วิทย์ไหลกลับมาอีกครั้งหนึ่งโกสุกีจ่ายให้แล้วคราวนี้เก็บล็อกเข้ามาและเปิดโอ้โห ลูกนี้ทำซะสวยเลยครับ ต้องขึ้นที่โกซุนกีลองซัดไก่ดูลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0โอ้โหเอาจนได้ครับ
แนวรับของมหาสารคามนี่มัวแต่ไปบังในกรอบครับไม่มีใครเดินเข้าหาสักเท่าไหร่แล้วยิงตรงนี้โอ้โหหักข้อมาเสาแรกครับ
ทางฝั่งขวามีณัฐพลขึ้นมาแล้วณัฐพลถึงเส้นหลังตวัดกลับมาหน้าประตูลูกนี้บอลลอยเข้าประตูไปเรียบร้อยปัดออกมาลูกนี้เข้าหรือเปล่าเก็บไว้ได้ครับมันย้อนมารยอนคลึงไปคือมาไหลมาแล้วคราวนี้ซัดอีกทีหนึ่งติดบล็อกโอ้โห แม่ประตูที่2ยังไม่ได้ครับแล้วซัดอีกทีหนึ่งลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับแต่ว่าโอ้โหไม่รู้ว่า สวนทิ้งมาเลยครับผู้สินปานเวทว่าไงหมดเวลาครับวันนี้ที่สนามอบจ.จันทบุรีครับ